ที่ร้องประจำนะครับแต่ผมไม่ได้ทำซีดีจำหน่ายนะ ก็เอาไว้ร้องให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับชีวิตคนขับรถแท็กซี่นะครับ ครับผม เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องจริงไม่ใช่ผมแต่งเรื่องขึ้นมานะครับก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ รถสีแดงนะครับทะเบียนทมสี่แปด โดนยึดไปหลายปีแล้วครับตั้งแต่ปีห้าสาม นะครับ ก็ การต่อสู้การขับเคลื่อน เรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้อง ความถูกต้องของสังคมไทย นะครับนี่คือชีวิตคนขับรถแท็กซี่ นะครับเราไม่มีเงิน นะครับแต่เราก็มีจิตใจฮึกเหิม นะครับที่จะนำเพื่อนพ้องน้องพี่ ของพวกเราที่อยู่สุวรรณภูมิบ้าง อยู่ปากน้ำบ้างปทุมธานีบ้างกรุงเทพบ้าง นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนแท็กซี่เราเนี่ยเข้มแข็งมาก นะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่ไม่เข้มแข็งนะก็ยังเข้มแข็งเหมือนเดิม นะครับก็ต้องตบมือให้คนขับรถแท็กซี่ของเราทุกท่านนะครับที่ออกมาต่อสู้จนได้ รับชัยชนะมาครึ่งหนึ่ง นะครับถึงเราจะไม่ได้ประชาธิปไตยเต็มใบ นะครับแต่ตอนนี้ มันก็จะกลับขึ้นมาอีกนะครับกลับมานะครับเป็นวัฏจักรของพวกอำมาตย์นะครับ ครับ วันนี้ที่ผมใส่เสื้อตัวนี้มานะครับ มีเป้าหมายมีอุดมการณ์ นะครับ เราไปเลือกตั้งวันที่สอง นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ดูนะครับว่า ผม ต้องการเห็นประเทศไทยมีการเลือกตั้ง ผมต้องการไม่เห็นประเทศไทย มีอามาตย์ ผมไม่ต้องการเห็นพวกอามาตย์มาใช้อำนาจ เกินขอบเขตรังแกพี่น้องประชาชนทั้งหกสิบล้านคน นะครับ เสื้อตัวนี้มีความหมาย นะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ พรุ่งนี้นะครับตั้งแต่แปดโมงเช้า เตรียมตัวให้พร้อม นะครับ จริงๆแล้วแจ้งความเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะแจ้งได้ทุกสถานี นะครับไม่จำเป็นว่าจะ ที่เราไปใช้สิทธิ์นะครับเพราะว่าเหตุมันเกิดทีหลัง นะครับ ตลกเขาได้ตัดสินนะครับว่าการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาเป็นโมฆะ นะครับ ว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็ บอกพี่น้อง ทุกท่านนะครับที่ฟังทางวิทยุก็ดี ทางหน้าปัดวิทยุหรือว่าทางเว็บไซต์ไทยไวท์ของเรา นะครับ ที่อยู่ทั่วประเทศไทยเรานี่แหละ นะครับหรือว่าพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ นะครับที่เป็นคนไทย ที่ได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับที่ตลกเขาได้ตัดสินว่าเป็นโมฆะไปแล้ว นะครับ ผมก็จะถามว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าพี่น้อง ไม่ออกไปรักษาสิทธิตัวเองก็ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียง นะครับเห็นไหมครับ ดูตัวอย่างเมื่อวาน เป็นยังไงล่ะครับ มันบอกว่ามันจะขัดขวางการเลือกตั้งแต่พวกมันยังส่งคนของพวกมันลง เห็นไหมครับ นี่คืออะไร แสดงว่าพวกมันเนี่ย ต้องการจะ เอาชนะ พรรคเพื่อไทยทุกรูปแบบ นะครับโดยมีอำมาตย์วางแผน นะครับผมจะพูดถึงว่าเรื่องอดีตที่มันผ่านมาเนี่ย นะครับถ้าไม่มีคนแก่คนหนึ่งเนี่ย นะครับออกมาบงการ นะครับ โดยเรียกคนสนิทในมือขวาเนี่ย นายไพบูลย์ นะครับสวสรรหาเนี่ย นะครับได้ไป ประชุม นะครับ ที่เซฟเฮาส์ตรงไหนก็ผมก็ไม่รู้ ในการตั้งธงของพวกมัน นะครับ เพราะว่าเขาทำทุกวิถีทางแล้วนะครับไม่สามารถที่จะเอาชนะ พรรคเพื่อไทยได้ไม่สามารถจะเอาชนะพี่น้องที่รักประชาธิปไตยได้ที่มาจากการเลือกตั้งได้ เขาจะต้องตั้งธงครับ นะครับ ที่ว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไม่ใช่อะไรครับ นะครับเป็นตอร์ปิโดครับ เก้าเนี่ยคือตอร์ปิโด อะไรรู้ไหมครับตุลาการ นะครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เห็นไหมครับ ไปจากไหนล่ะครับไปจากสวสรรหา นะครับ แล้ว เอ็ม เจ็ด คืออะไร ก็ มาตราเจ็ดไงครับ เขาถึงเอาตรงนี้ออกมาเป็นที่ตั้ง ยังไงก็ต้อง ได้ นายกมาจากมเจ็ด เพราะอะไรครับ เพราะว่าสวสรรหาได้ตั้งธงเรียบร้อยครับ นะครับพี่น้องที่ รู้กฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะมาตราสองเอ่อหนึ่งแปดสองไม่ว่าจะเป็นมาตราหนึ่งแปดศูนย์หรือมาตราหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสองนะครับ มันเกี่ยวโยงกับสวกับสสครับ มันเกี่ยวโยงกันหมดนะครับพี่น้องครับ มันเกี่ยวโยงกันหมดเลย ทำไมต้องบอกว่าเกี่ยวโยง นะครับ เมื่อ ไม่มีสส ทำการอยู่ในรัฐสภา เหลือแต่สวครับทีนี้แหละครับเสร็จ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งเลือกตั้งสวเข้าไปหมาดๆนะครับเดี๋ยวก็จะมีธงครับ เดี๋ยวก็มีธง ต้องไปเป็นประธานวุฒิเห็นไหมครับ มาแล้ว มีนายกหญิงก็ต้องมีประธานวุฒิหญิงเห็นไหมครับ เขาตั้งธงมาใส่พวกเรา เมื่อตั้งธงตรงนี้มาใส่ นะครับ เขาจะโยงไปครับ เมื่อตุลาการหรือปปชออกมาตัดสิทธิ์ นายก ของเราเนี่ย หรือว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับที่รักษาการตอนนี้ ซึ่งไม่สามารถที่จะเป็นอย่างอื่นไปได้ นะครับ ก็ไปดูที่มาตราหนึ่งแปดศูนย์ครับวรรคท้ายเป็นไง ให้ใช้อนุโลมไปก่อนเห็นไหมครับ ก็มาจากไหนครับ สวสรรหาสวเลือกตั้ง ก็ต้องนำไปทูลเกล้าเห็นไหมครับมันก็จะเป็นช่องทางมาของมันนะฮะ นี่คือ กลอุบาย ของพวกเฒ่าแก่ทั้งหลาย นะครับที่ได้ตั้งธงไว้ ทำยังไงก็ได้ขอให้สมุนอำมาตย์เนี่ย ขึ้นมามีอำนาจบริหารประเทศชาติ มาบริหารประเทศไทย เพื่อจะแสวงหาผลประโยชน์ พี่น้องข้าราชการทุกท่าน นะครับ ตอนนี้ ขอนะครับ ขอให้พวกท่านเนี่ยนะครับ ออกมาแสดงพลัง เราไม่อยากได้อำมาตย์อีกแล้ว เราต้องการได้ ฝ่ายบริหารมาจากการเลือกตั้ง ฝ่ายนิติบัญญัติมาจากการเลือกตั้ง เราไม่ต้องการ สรรหาเราไม่ต้องการสว ไม่ต้องการ อะไรครับ กรรมการแล้วว่า แห่งชาติแห่งชาติผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะ นะครับผมไม่อยากได้ ผมอยากได้จากการเลือกตั้งอยากได้สส อยากได้สว นะครับ ทั้งสองร้อยท่านสองสวนะครับไม่ใช่เหมือน เมื่อวานที่ผ่านมาเจ็ดสิบเจ็ดสสสวแล้วที่เหลือล่ะครับ สรรหา เลือกเข้ามากูอยากได้ใครกูก็จับมาจับมา ลูกน้องฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาฝั่งซ้ายฝั่งขวา คนสนิทของพวกอำมาตย์ทั้งหลายที่เขาจะเอาเข้ามา ผมอยากเห็นทุกสาขาอาชีพ เข้ามาบริหารประเทศเขาก็มีความรู้ เขามีความคิด เคยมีไหมครับแท็กซี่เข้าไปเป็นสวไม่มี เคยมีไหมครับคนขับแท็กซี่ไปเป็นสสเป็นรัฐมนตรีมีไหมครับไม่มี ถ้าเปิดโอกาสให้อย่างพวกผมนี่ครับ ผมคิดว่าคนอย่างพวกผมก็มีความคิด นะครับ มีความคิดโดยเฉพาะตัวผมเอง ไม่ใช่ว่าตัวเองเก่งแต่ว่าครูพักรักจำครับผมจบป สี่ จากโรงเรียนวัดครับโรงเรียนเดียวกันกับนายจำลองดาวเรือง รัฐมนตรีสี่อดีตสี่สมัยของจังหวัดมหาสารคามครับ รุ่นสุดท้ายครับ ศาลาหลังนั้นนะครับรุ่นสุดท้ายผม ของจริงครับ เป็นคนบ้านนอก เป็นครูพักที่รักจำจำประวัติศาสตร์ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ พวกเราบ้าง เราอยากเห็นประชาธิปไตยให้มันเต็มใบครับ อยากเห็นประเทศไทย สง่างาม บริหารประเทศชาติอย่างสง่างามเหมือนนายกยิ่งลักษณ์ที่อยู่ ในปัจจุบันไม่อยากเห็นกลุ่มอำมาตย์ออกมารังแก อายครับไหมครับ วันนี้ เห็นไหม เดินอย่างสง่าผ่าเผย เข้าปปชเป็นไงครับไอ้ม้ามึงอายไหม ไอ้เทือกมึงอายไหมไอ้พวกอำมาตย์ทั้งหลายเป็นไง มีความรู้สึกไหม ไม่ใช่ตั้งธงอยากเอาชนะค้าคานเพื่อเข้ามากอบโกย นะครับคอร์รัปชัน ประเทศไทยอย่างเดียว นะครับ ผมอยู่แค่นี้ผมก็รู้แค่นี้ว่าพวกท่าน คอร์รัปชันยังไงกินตามน้ำยังไง กระทรวงทบวงกรมยอมรับ ยอมรับไหมครับ กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ อย่าแย่งแข่งอย่าแย่งชิงกันเลยครับ เรามาทำให้ประเทศไทยเรา เดินไปข้างหน้า ต้องเป็นหนึ่งในอาเซียน ต้องเป็นหนึ่งเป็นเอเชีย มันถึงจะถูกต้องครับ ยิ่งอีกไม่กี่ปีข้างหน้าในปีห้าแปดเนี่ย จะเข้าสู่อาเซียน summit แล้ว นะครับอยากเห็นคนเข้ามาเที่ยวประเทศไทยพูดภาษาต่างๆเนี่ย อาเซียนทั้งสิบประเทศของเราเนี่ยนะครับเอาเงินเอาทองมาให้พี่น้อง การท่องเที่ยวก็ดี ค้าขายก็ดีอยากจะเห็นเงินพวกนั้นเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเยอะๆพอหรือยัง อามาตย์พอหรือยังครับ โกงพอหรือยัง ไอ้พวกเอาเปรียบมนุษย์พวกเอาเปรียบพี่น้องประชาชนคนรากหญ้าเนี่ยผมเกลียดจริงๆนะครับ ผมไม่แคร์หรอกครับเพราะว่าเราก็ปัดเราอยากเห็นลูกหลานของเราเดินหน้าต่อไปมีความเจริญในการศึกษาก็ดีหลายหลายเรื่อง ที่ประเทศไทยเรายังมีปัญหาอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด การศึกษา ไปถึงหรือยังครับบ้านนอกน่ะมสามมหก มหาวิทยาลัย เดี๋ยวนี้ยังเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่นะครับมหาวิทยาลัย นะครับยังเป็นชั้นอยู่ โอ้มหาวิทยาลัยก็ตั้งให้ก็จริงครับแต่ว่าบุคลากร ไม่เอาไหนเลยครับ จะเรียนพิเศษอย่างเดียวครูบาอาจารย์เนี่ยจะเรียนพิเศษอย่างเดียวจะเอาเงินลูกศิษย์อย่างเดียว ไม่อยากเห็นอย่างนั้นครับ ไม่อยากเห็นเราอยากเห็นเหมือนนายกทักษิณที่มาบริหารประเทศชาติเป็นยังไงครับแค่สี่ปีเท่านั้นแหละครับอยู่ในใจพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ถึงจะไม่ถูกใจอำมาตย์ก็ไม่เป็นไรขอให้ ชาวไร่ชาวนาตาสีตาสาชาวรากหญ้าอยู่ดีกินดีก็พอแล้วครับเอาละครับวันนี้ ก็คงจะ เป็น ใกล้จะหมดเวลาแล้วก็ต้องบอกพี่น้องอย่างนี้ครับว่าก่อนจะจากกันวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เตรียมเอกสารของตัวเองบัตรประชาชนนั่นแหละครับถ้าเป็นไม่ได้ก็ถ่ายสำเนาไปด้วย นะครับไม่ต้องไปเดือดร้อนที่สน.ไม่ต้องไปเดือดร้อนที่สปอนะครับเอาไว้วันที่เราเปิดเวทีเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่พร้อมวันที่ห้าที่นปชเขาจะระดม เราก็ต้องทำกิจกรรมร่วมกันครับถึงเราจะเป็นกปปก็ก็ดีนะครับหลายๆกลุ่ม เราต้องออกมาผนึกกำลังกันครับเพื่อขับไล่พวกอำมาตย์ ให้ ตายไปจากประเทศไทยของเราครับสำหรับวันนี้ก็ให้ แหมโกมวลนะครับ อ่า เอา อยู่ได้เปิดก่อน <laughs>